ก็สำหรับจุดนี้นะครับ เขาเรียกกันว่าสันหลังมังกรนะฮะ อยู่ที่จังหวัดสตูลนะครับ เป็น จุดที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของ ทะเลแหวกที่โอ้โหยาวมากๆจริงนะครับ เห็นแล้ว น่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะว่าความยาวของมันเนี่ย สี่กิโลเมตรนะ ดูจากแผนที่ Google นี่ผมเห็นเป็น เป็นสันเลยอะ จากเกาะหนึ่งไปเกาะด้านหนึ่งเลยครับ นี่ครับ เป็นแนว ตอนนี้น้ำลงนิดนึงด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวน้ำจะกำลังจะค่อยๆขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลงไป ที่สันหลังมังกรกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปบรรยากาศมาให้ดูว่าแนวของสันหลังนี้มันยาวขนาดไหน เขาบอกว่าจากข้อมูลนี้คือมัน สี่กิโลเมตรเลยนะครับ
แข้งนะแข้ง สวบสวบ อ๋อเข่าหัวเข่าหัวเข่าหัวเข่า
นี่เราลงมาที่สันหลังมังกรกันแล้วครับ น้ำลึกประมาณหัวเข่าเรานะตอนนี้
โอ้ยนี่ ทำร้ายกันทำไม
น้ำใสด้วย ตรงจุดนี้นะครับ เรียกว่าสันหลังมังกร เป็นเนินหาดทราย ที่เป็น อยู่กลางทะเล โอ้โหสันหลังมังกรนี่มันยาวไปถึงไหนครับเนี่ย
สองกิโลครับ
โอ้โหยาวถึงนู่นเลยเนี่ย
ยาวยาวไปถึงเกาะโน้นนะคะ
ถึงเกาะนู้นเลยครับ
จ้ะ
แต่มันลงไม่ได้นะมีเชื่อมต่อนะ
อ๋อตรงนู้นยังเป็นเนินอยู่เลยนะเป็นแนวเดินได้เลยเนี่ย
นี่ยังเดินเดินได้นะเนี่ย
ต้องให้มันมันไอ้นี่
ลองลองลอง
น้ำมันขึ้นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะนึกว่าเราเดินบนทะเล
เดินได้แต่เมื่อกี้ฝึกทางเนี่ยผมเดิน
อืม ใช่เลยครับ แนวจะยาวไปนู่นเลยนะฮะ
นี่มันก็แบบนั่นไปเรื่อย
นะ เป็นแนวยาวไปนู่นเลย ก็การมาเที่ยวสันหลังมังกรแบบนี้นะครับ เหมือนเราเดินอยู่บนกลางทะเลเลยนะฮะ ถ้ามองไปรอบข้างแล้วเนี่ย เป็นทะเลแบบกว้าง ใหญ่เลยนะ ไม่เห็นแผ่นดินใหญ่เลยนะครับ ต้องไปไกลมาก แต่จะเห็นแนวสันนี่สันทรายครับ ที่เรียกว่าสันหลังมังกรเนี่ย ยาวไปถึงเชื่อมไปอีกเกาะหนึ่งเลยนะครับ แต่น้ำมันจะ ไม่สูงมากครับ เตี้ยๆแค่นี้เอง คือถ้ามาช่วงน้ำลดพอดีผมคิดว่าคงจะเห็นเป็นเนินทรายได้เลย แต่นี่น้ำกำลังขึ้นก็จะก็ยังเดินได้นะ เพราะว่าท่วมแค่หัวเข่า ไม่ถึงหัวเข่าอ่ะ แค่ข้อเท้านิดเดียวเอง